เอาละครับผมมาเปิดโหมดขนมไทยกันบ้างนะครับในเดือนแห่งความสุขนะครับเดือนสงกรานต์ปีใหม่ไทยแบบนี้นะครับบอกได้เลยว่าผมจะมาชวนทำขนมที่หากินยากมากๆอย่างขนมโคกะทิครับแต่ว่าคุณทำกินเองได้ง่ายมากๆเพียงแค่มีหม้อหุงข้าวครับผม บอกได้เลยครับว่าไม่ได้โอเวอร์เลยครับเพียงแค่มีหม้อหุงข้าวอุ่นทิพย์ชาร์ปคอมพิวเตอร์ไลท์ใบนี้นะครับมาพร้อมกับโปรแกรมหลากหลายมากมายให้ทำอาหารได้ง่ายๆเลยครับเรามาเริ่มเลยดีกว่าอันดับแรกนี่ครับผมใส่มะพร้าวนะครับเป็นมะพร้าวขูดขาวคุณผู้ชมสามารถหาซื้อได้ตามท้องตลาดเลยครับผมอันนี้เราจะทำตัวไส้นะครับน้ำตาลปี๊บหรือว่าน้ำตาลมะพร้าวอย่างดีนะครับคุณผู้ชมน้ำตาลทรายครับผมตัดรสชาติหวานด้วยเกลือแล้วก็เติมน้ำเปล่าลงไปนะครับเลือกโปรแกรมข้าวต้มนะครับกดแค่ปุ่มเดียวแล้วก็รอจนไฟขึ้นที่ปุ่ม warm แค่นี้ก็ได้ไส้ขนมแล้วครับไส้ก็ได้ที่แล้วนะครับพอไฟขึ้นที่ปุ่ม warm มาดูกันเลยครับผมนี่ โอ้โห ดูที่เดือดกำลังดีเลยไม่มีติดก้นหม้อเลยนะครับเห็นไหมครับง่ายมากๆแล้วก็พักไว้ให้เย็นนะครับแล้วมาปั้นเป็นไส้กันครับผมมาถึงการทำแป้งของขนมโคนะครับวัตถุดิบหลักนะครับคือแป้งข้าวเหนียวครับน้ำจากสีดอกอัญชันนะครับและก็นวดให้สามารถปั้นได้นะครับพอได้แป้งแล้วนะครับก็อย่างที่บอกนะครับว่าจะเป็นสีอัญชันก็ได้หรือจะเป็นสีขาวธรรมชาติก็ได้นะครับผมนำมาปั้นเลยครับ ปั้นเป็นลูกกลมๆเสร็จแล้วนะครับก็วางลงในตะแกรงนึ่งได้เลยครับทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆจนเต็มถาดนะครับขั้นต่อไปนะครับก็เตรียมหม้อหุงข้าวไว้นะครับผมใส่น้ำตาลทรายลงไปครับผมไม่ต้องเยอะนะครับใส่ใบเตยลงไปครับเกลืออีกเล็กน้อยครับผมใส่น้ำเปล่าลงไปนะครับที่สเกลแพนไลท์ขีดที่สองนะครับผม แล้วก็กดโปรแกรมเค้กครับผม รอจนน้ำเดือดนะครับแล้วเดี๋ยวจะนำตัวขนมโคลงไปนึ่งกันครับเอาละครับผมตอนนี้น้ำเดือดแล้วหอมมากเลยครับจากนั้นเราก็เอาขนมโคที่เราปั้นไว้แล้วนะครับวางลงไปได้เลยครับแบบนี้รอต่ออีกประมาณสิบนาทีนะครับขนมจะสุกพอดีแล้วเดี๋ยวก็จะมาทำตัวน้ำกะทิกันครับผ่านไปสิบนาทีนะครับขนมของเราน่าจะสุกได้ที่แล้วมาดูกัน ว้าวพองสวยเลยนะครับแล้วก็หยิบออกมาเลยครับเอาละ ใส่หัวกะทิเข้มข้นลงไปครับ พอใส่กะทิลงไปแล้วนะครับก็เอาตัวขนมโคที่เรานึ่งจนสุกได้ที่แล้วใส่ลงไปเลยครับ ปิดฝาครับผมแล้วก็รอจนขึ้นไฟที่ปุ่ม warm นะครับก็จะได้รับประทานขนมโคอร่อยๆแล้วครับพอไฟขึ้นที่ปุ่ม warm นะครับก็ได้แล้วครับผมเปิดเลยว้าว น่ารับประทานมากคุณผู้ชม อืม สุดยอดเลย อืม ตัวกะทิที่ไม่หวานจัดแต่ว่าหอมใบเตยนะครับ และตัวแป้งที่เหนียวหนึบกำลังดีแล้วพอกัดเข้าไปเจอไส้มะพร้าวหวานๆข้างในและมีความกรุบเป็นขนมโคที่มีหลากหลายรสชาติในคำเดียวและความหอมนี่ถึงใจจริงครับผมขนมอร่อยๆง่ายๆแบบนี้นะครับก็อย่าลืมกดติดตาม SHARP WEE CLUB ของเรานะครับรับรองว่าเรามีสูตรอาหารเด็ดๆมาฝากกันอย่างสม่ำเสมอแน่นอนนะครับและเนื่องในวันนี้นะครับเป็นวันสงกรานต์หรือว่าปีใหม่ไทยนะครับผมก็ขออวยพรคุณผู้ชมด้วยนี่เลยครับผม ขอให้สนุกกันในวันสงกรานต์นะครับ